สวัสดีเพื่อนๆครับ ก็ วันนี้มาอยู่ที่ ราไวย์ Beach Front นะครับ ราไวย์ Beach Front
ราไววิว
ราไวย์วิว Beach Front นะครับ ที่หาดราไวย์ครับ ที่หาดราไวย์นะฮะหาดราไวย์ ยามเย็นนะครับ ตรงนี้ครับ เห็นไหมฮะ หาดราไวย์ หาดราไวย์นะครับ ด้านบนก็คือร้านอาหารราไวย์วิว แต่ถ้า ใครจะมาพักที่หาดราไวย์ฮะ เรามีห้องพิเศษตรงนี้ครับนี่ฮะ ห้องพิเศษ ราไวย์วิว Beach Front สุดๆนะครับ นี่ฮะ นี่ฮะ ห้องนี้เป็นห้องพิเศษนะครับสำหรับ ใครที่จะมา พักก็ได้รวมถึงสามารถ มีแคมเปญร่วมกับ เอ่อ เรือยอชท์ happyyacht นะครับ เพราะว่า เป็นเจ้าของเดียวกัน เป็นเจ้าของเดียวกันฮะนี่ฮะนอนจากตรงนี้นะครับ นอนจากตรงนี้นะครับ มองออกไปครับ เห็นหาดราไวย์ฮะนี่ฮะ นี่พี่วุฒิเจ้าของผู้ก่อตั้งกำลังเก็บของอยู่ฮะ นี่ฮะดูวิว มาเป็นครอบครัวได้นะครับ นี่หนึ่งห้อง หนึ่งห้องตรงนี้นะครับ เดี๋ยวคืนนี้ตรงนี้อาจจะเสร็จผม แล้วก็นี่เป็นห้องกลาง ที่ใช้ร่วมกันได้นะครับ ก็ Beach Front เช่นเดียวกันราไวย์วิว Beach Front นั่งตรงนี้ มองไปข้างนอกครับ นี่ยามเย็น มาดูอีกห้องหนึ่งครับ นี่ฮะ อีกห้องหนึ่ง อันนี้นอนตรงนี้ฮะ นอนบนเตียงนี้ แล้วมองออกไป มองออกไปที่หาดนะครับ นี่ฮะ โทษฮะ ก็ อาจจะ นอนที่นี่ฮะคืนนี้แล้วแต่ แล้วแต่ ว่า อยากจะนอนหรือเปล่าเนี่ย แต่ก็โอเคครับเนี่ยฮะ สองห้องนี้นะครับสองห้องนี้ สองห้องนี้นะฮะนี่เดินมาข้างนอก สองห้องนี้สนนราคา หนึ่งหมื่นบาทครับ ต่อคืนนี่ฮะหนึ่งหมื่นบาทได้สองห้องนี้เลยครับสองห้องนี้ นะครับ แล้วก็ นั่งอ่านหนังสือตรงนี้ได้นะครับ วิว ราไวย์วิว Beach Front ก็กำลังคิดว่า จะเอามาทำแคมเปญคู่กับ เรือยอชท์ happyyacht ครับนี่ฮะ มาเลยห้าคนสี่คนได้หมดครับมาพักตรงนี้ สองหมื่นเป็นไงครับเพื่อนๆ สองหมื่น รวมรวมนั่งเรือยอชต์ด้วย สองหมื่น สามวันสองคืนคนละสองหมื่นโอเคไหมฮะ อยากได้ราคาไหนบอกเลย เดี๋ยวชีพทำจัดให้ นี่ฮะ นั่งเย็นๆตรงนี้เลยนะครับ ข้างบนเป็นร้านอาหารราไวย์วิว พักลงมาข้างล่างเลยฮะ หรือ พักตรงนี้ เดี๋ยวเรือยอชต์ไปจอดตรงนู้นครับเรือยอชต์จอดตรงนู้นแล้วก็ เอาเรือเล็กออกไป มารับที่หน้าห้องเลย ไม่ต้องไปขึ้นที่อื่นฮะ เอาเรือยอชต์มารับที่หน้าห้องเลย นี่ครับวิว อยากให้ดูวิวก่อนฮะดูจากตรงนี้นะครับราไวย์วิวครับ ห้องพักตรงนี้ครับเดินจากร้านอาหารลงมาข้างบน เดินลงมาครับปั๊บเข้ามาเลย นี่ห้องพัก เข้าไปนอนเห็นวิว มีที่นั่ง ทานกาแฟนะครับ เดี๋ยว ซื้อเครื่องชง Starbucks มาไว้สักเครื่องหนึ่ง นี่ฮะ เสริมตรงนี้ไปนะครับ เสริมตรงนี้ไป นี่ฮะพัก ก็เชิญชวนทุกท่านมาพักได้เลยนะครับ ราไวย์วิว Beach Front เดี๋ยวคืนนี้ผมก็ นอนที่นี่แล้วกัน ตัดสินใจนอนเลย นี่ครับเดี๋ยวเลือกห้องใดห้องหนึ่ง ปิดก่อนเดี๋ยวยุงเข้า เชิญชวนมาพักได้ครับ หรือจองผ่าน Airbnb Agoda Booking ดอท คอม ได้หมด ครับก็ขอ เชิญชวนเพื่อนๆมาพักนะครับ มาพักเป็นห้องก็ได้ นะครับ พักเป็นห้องก็ได้ หรืออยากจะพัก จัดทำ ร่วมกับเรือยอชต์ก็ได้ ไม่มีปัญหาครับ เอาเรือมารับตรงหน้าหาดตรงนู้นเลย ครับแล้วก็เอาเรือเล็กออกไป นะครับขอบคุณที่ ให้ความสนใจแล้วก็ฝาก แชร์ต่อหรือว่าอยากจะมา เที่ยวที่ภูเก็ตนะครับพักที่หาดราไวย์วิวแล้วก็นั่งเรือยอชต์ ชมเกาะหลงเกาะเฮพระอาทิตย์ตกดินครับก็ ติดต่อผมมาได้ครับผมสวัสดีครับ